หนึ่งสอง
ฮอดแล้วครับพี่น้อง ร้านอะไรครูแตน
ก๋วยจั๊ยญวน
บังคับบายเฮียหนวด
วางค้าบายเฮียหนวด
อ่าร้านนี้ที่หนูบอกให้ครูแตนฟังว่าเด็ดต้มยำเด็ด แต่ว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ อาวุธ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครูแตนเอาอุปกรณ์มาใส่เองเขาบอกว่า
มาจากบ้านเหรออ่าไป ย่างไปสั่งเลยย่างไปสั่งเลย
ให้เอามา ป๊าดน้องออส
เออ <laughs> เอาแนวมาใส่จากบ้านพี่น้อง
เขาบอกว่าถ้าอยากกินอร่อยอร่อยกินหลายๆต้องหาแนวมาใส่จากบ้าน
แต่ว่าถ้วยแม่ค้าก็ใหญ่แล้วนะ
ใหญ่แล้วสิน้องออส
ใหญ่แล้ว
แม่ค้าจะว่าเราบ่ล่ะ
อ่าสั่ง สั่ง
น้องออสสั่งอะไรดี
สั่ง
มีอะไรแซ่บๆค่ะ
แซ่บทุกอย่าง
แซ่บทุกอย่าง
เนี่ยแม่ค้าเอาใส่อันไหนดี
คุณตังขออนุญาตเข้ามาแป๊บ คุณตังกินเส้น
<laughs> ไม่ได้ขออนุญาตนะครับเนาะ
มีเหลืองมีไหมคะ
มีเหลืองหมด
มีเหลืองมดต้มยำวุ้นเส้นละค่ะ
มีเรื่องหมด
ไม่มีจ้า
เขามีเส้นอะไรค่ะเส้นเล็ก
เส้นเล็ก
อ่ะเส้นเล็กต้มยำต้มยำ
ขาวมาม่า
เส้นเล็กต้มยำอ่ะของคุณแตนเอาใส่ไหน
ใส่
ใส่นี่เหรอ
กะละมังเนี่ย
อ่ะใส่กระมังของหนูใส่ถาดเนาะ
ทำใส่ถ้วยเทใส่ถ้วยพิเศษเลยจ้ะ พิเศษทั้งคู่
พี่น้องเอา อะไรนะ
เร่งน้ำเร่ง
ใช่ใช่เอาเล็กต้มยำพิเศษแล้วก็ใส่เล่งสี่สิบบาทนะพี่ ใส่มันเต็มใส่สี่สิบบาทนั่นแหละ
ใส่ในนี่เลย
ใช่
จ้ะ
อันนี้ถ้วยของน้อง
อันนี้ของน้องออสอันนี้ของพี่แตน
นี่นี่ ของน้องใส่เล่งสี่สิบบาทไปนำโอเค
เอาค่ะเอาทั้งคู่นั่นล่ะ
อะไรนะ
เร่งเอาบ่ค่ะบ่ค่ะ
เอาทั้งคู่ คุณพี่จัดเต็มเลย เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าเขาเตรียมถาดมาจากบ้านมันสิเป็นจังไหนพี่น้อง รอติดตามครับพี่น้อง ว้าว มาเบิ่งบรรยากาศ แล้วหนูพาคุณครูแตนกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
เขามีโกโก้น้องออส
ใช่มานี่มานี่คุณแตนมานี่
มีมีคนทำไหม
มี
อะไรอร่อย
ที่หนูกินประจำคือปังเย็น
ปังเย็น
โกโก้ลาวา
เป็นยังไงเหรอ
คล้ายๆที่เราไปกินโคราช
เหรอ
ชิมไหม
มันหวานไหม เดี๋ยวนะ
อืม มีเคฟก็มีนะ
ชาว อ๋อ
นี่
เอาเอาโกโก้ที่น้องออสว่าอร่อยเอา
โกโก้ลาวาเนาะอ่า
อ่า
โอเคเดี๋ยวคุณแตนสิชิม
เอาโกโก้ลาวา
ไม่ไม่ต้องหวานมากคุณพี่
เอามันไม่มีเม็ดดำๆใส่เนี่ย
อืม อะไรไม่ดำดำ
มุก
ไข่มุกก็หรอ
อ๋อ
อืม
เอาเนี่ย
ไม่มีบอกคุณพี่บอมีแน่เนาะ
ไม่มีไม่มีโอเค
อืม เดี๋ยวหนูจะสั่งปังเย็นเดี๋ยวค่อยสั่ง
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามพี่น้อง ว่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยยักษ์ของเฮาสิเป็นจังไดเตรียมมาจากบ้านนะ
ตรงนี้เย็นดี เย็นดี
<laughs> อ่ะพี่น้องได้มาแล้วนะครับเนาะ
ไปเอาอีกอันนึงมาวางสองอันมันจะพอดี
ก๋วยเตี๋ยวถาดเฮา ก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่ถาดเฮาพี่น้อง เดี๋ยวสวางตรงนี้มันเห็น
อืม
นี่ แล้วก็สั่งเล้งใส่ต่างหากไปเลยนะ อ่า คือแบบจัดเต็มไปเลย
เพิ่มน้ำตาลนิดนึงรสชาติได้
อือหือ สดก่อน
เอาน้ำตาล
อุ้ยดี
พอดีเลยน้องอ๊อดที่แต่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
อุ้ยดีมาก
ไม่ต้องใส่พริก
ครัวกินถาดล้อแมนครับพี่น้อง เอาเสื้อสวย ขอบคุณสปอนเซอร์หน่อย พี่เป็ด พี่เป็ด
ขอบขอบคุณสปอนเซอร์
ของน้องยังไม่ได้ใส่พี่เป็ด
ขอบคุณด้วยจ้าใส่เสื้อของครูเป็ดฝากเขาเรียกอะไรนะ
คุณเป็ดขี้เหร่
คลาส คลาสคลาสรูมออนไลน์ครูเป็ดขี้เหร่ด้วยเด้อพี่น้องช่องช่องคลาสรูมออนไลน์ครูเป็ดขี้เหร่ครูแตงคนสวย
ช่องแมน แต่ว่าเข้าใจผิดตลอดนะว่า พี่เป็ดน่ะสวยที่จริงน่ะขี้เหร่
อืมใช่อืม
แซ่บมากเลยอ่ะ
แซ่บ
เอาถาดมาร้านก๋วยเตี๋ยวเองพี่น้อง
อืมลองใส่พริกอีกเนี่ย
ใส่พริก
หันหน้าหนีอืมจ้าพอดีแล้ว
เอากะสิปรุงให้แหม
บอบอบอ
โอ้ยคนหวังดีเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเขาพอดีแล้ว
คิดหลายไปได้คนหวังดี
อืม
ปรุงแบบสะใจไปเลยพี่น้อง อือหือ
ครูเขตห้าไปกินดามาจ้ามาจ้า
มาเด้อคร
ต้อนรับัต้อนรับอืมนี่น้อง
บ อ่ะ เป็นจังไหน เป็นจังไหนบอกก่อน
อืม
ร้านนี้คือแบบที่ที่อันอะไรนะ โฆษณาให้กูแตนฟังอ่ะ
สามผ่านถือว่าผ่านผ่านผ่าน
อ่า แมนถ้าบ่ผ่านจะบ่มาซ้ำ
ถ้างั้นครูแตนก็จะมาหาน้องอ๊อดบ่อยๆเด้อเพราะว่าน้องอ๊อดเลี้ยงเนาะ
ค่ะ เลี้ยงครูแตนเต็มที่เลยมื้อนี้เลี้ยงอีหลีเว้าอีหลีเออ
อืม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 
เดี๋ยวสิไปหักจากค่าโต
ฮะ
ฮะ
โอ้ย
มื้อนี้ค่าโต
นอกจากมีก๋วยเตี๋ยวแล้วมีอะไรอีกน้องอ๊อด
ปังเย็น
แต่เขาเขียนว่าก๋วยจั๊บยวนเด้
อ่าก๋วยจับยวน
ทำไม
แมนก๋วยจับยวนคือเด็ดมากนะ
วันนี้พี่แตนไม่กินข้าวเช้าเพื่อที่จะมาให้น้องอ๊อดเลี้ยงเลยนะเนี่ย
คุณแต่เอามาใกล้ๆของหนูดูนี่ มาถ่ายเอาใกล้ๆดู
อืมมันไม่
นี่นะเอาเอาเพจมานะ เนี่ยเนี่ยมาดูสีสัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดูสีสัน
อืม
มาดูสีสัน เนี่ย ดูสีสันพี่น้อง ต้องปรับกล้องอะเนี่ยเนี่ย มาดูสีสันคุณอะอือหือ
น้องอ๊อดใส่พริกเพิ่มอืม
พี่น้อง สีสัน ซิม
เยี่ยม
แซ่บแล้วเส้นน่ะเหนียวนุ่ม อืออ๋อซิม เอาซิม
ไม่มีรสชาติของน้องอ๊อดเผ็ดอย่างเดียว
อืม อือหือ
บ้านอยู่กับหมู่บ้านน้องอ๊อดจ้ะบ้านวังค่าทางเข้าหมู่บ้านเลยจ้ะแซ่บ
แล้วอันนี้เร่งนะ เนี่ยเร่งแบบใหญ่มากอะนะ
อืม
เนี่ยอือหือ แบบเปื่อยๆนะ
ครูแตนดอนแกล้งตลอด
อืม
แก้แค้นสิบปียังไม่สาย
แบบเปื่อย
แมนจ้ะ
อืม
อืม ขนาดว่าน้องอ๊อดใส่พริกเพิ่มครูแตนไม่ปรุงเพิ่ม ต้องการน้ำด่วน
รีวิวภาชนะหน่อยแปลกดีพี่เป็ดบอก อ่ะอันนี้ก่อนคุณแตนอ่ะอันนี้
อันนี้ถาดไปยืมวัดไหมน้องอ๊อด
ไปไปยืมวัดมาครับอันนี้
ถาดไปยืมวัดจ้ะ แต่ของครูแตนนี่กะละมัง
ว่าแม่นอันสิมากินตามแล้วก็บอกว่าจะเอาอันแบบกูเอากูแตนนะร้านบ่มีให้นะพี่น้องอันนี้เตรียมมาเอง
เตรียมมาเองเราก็ขอแม่ค้าเขาบอกว่า ให้หลายๆ เราใจดี
อือหือ
เดี๋ยวเด้อ ครูแตนบ่ไหวหรอกหาน้ำก่อน
อุ้ยหรือมันเติบ
บอบอบอเป็นหยัง
อือหือ เสียงกัน จริงดิงพี่น้องนึกว่าจองที่ร้าน <laughs> นึกว่าของที่ร้านบอครับพี่เป็ด อันนี้เอามาเองจากบ้านเลยนะครับเนาะ
โอ้ถ้าร้านเขากินกะละมังปะนี่
อือหือ
ตายเลยร้านขาดทุนเลย ตอนนี้เราเสียงดังตรงนี้ด้วยจ้ะ
แต่ว่าอนาคตบ่แน่พี่น้องร้านนะครับเนาะเคยเห็นแน่นั่นอยู่นะพี่ใช่ไหม
อยู่อยู่แถวนี้นี่ค่ะ
ที่มันเป็นร้านขายข้าวอ่ะ
อยู่แถวสางล่างมาทำงานแถวนี้นี่จ้ะ
ที่เป็นร้านขายข้าวที่เขาอันเสิร์ฟความมันบุ้งกีเสิร์ฟอันแปลกๆน่ะ
เนาะเราเราสั่งอันนั้นเราเราไม่ต้องกินน้ำโค้กเนาะ
ใช่ อือหือ ถือว่าเด็ดพี่น้องอย่าลืมมาเด้อ ก๋วยจั๊บญวนโคราเอ้ยวังค่าครับพี่น้องไปละ
อุ้ยน้องว่าไม่บอกพี่แตนว่าเขามีต้มยำ
บาย